ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับรายการ Doctor Smith ในช่วงที่สองแล้วนะครับอย่างในช่วงที่แล้วที่เราได้คุยกันไปนะน้องต้อนเกี่ยวกับเรื่องของการปฐมพยาบาลนะครับผู้ที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็หยุดหายใจนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์อารามวงศ์ทวีลาภนะครับอาจารย์
ครับผม
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
คุณหมออารามครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าน้องต้อนเนี่ยเคยประสบเหตุครับอาจารย์ครับครับ
โอ้
ลูกพี่ผมไม่ได้เคยประสบ
ครับไม่ใช่ตัวคุณแน่ๆนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องครับโยครับผมใช่ครับคือแบบว่าตอนนั้นคือ
ครับ
อืม
ตีแบดครับแล้วอยู่ดีๆก็หัวใจล้มเหลวเลย
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตตอนนั้นเลย
อืม ครับ
ก็เลยฝังใจเขาครับอาจารย์ครับนะครับ
ครับผมก็เลยฝังใจมาก็เลยกลายว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆมันจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยสำหรับ
อืม
ครับ
คนที่ไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ตอนนี้หลักของการฟื้นคืนชีพเนี่ย หลักมันคือเราจะต้องฟื้นคืนชีพให้เร็ว
เอาละครับเรามีสถานการณ์สมมุติเลยแล้วกันนะครับ
ครับ สถานการณ์เอาเหมือนเอาเหมือนจริงเลยเพราะมาตัวเป็นๆตรงนี้เลย
นี่ไง คุณแอนนะครับนะครับ
นะครับแต่เป็นผู้ชายชื่อชื่อแอนเหรอพี่โย
พอดีมีชื่อปักอยู่ที่หน้าอกนะครับ
โอเคโอเคโอเคงั้นชื่อแอนคุณแอน
เอาละครับเป็นสถานการณ์จริงเลยครับปึ๊บยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ครับทำยังไงครับหมอครับ
ก็ตอนแรกเราต้องพิสูจน์ก่อนครับว่าเขาหมดสติแล้วก็ไม่หายใจจริงๆ
ครับ อ่า
อ๋อ
นะครับก็อันแรกเราต้องเรียกเขาก็ก็เขย่าตัวเขาก่อน
นะครับ ครับ
แอนแอนแอน
แอนแอน อืม
นะครับ ต่อไปเราต้องขอความช่วยเหลือละ
ครับ
คือเราต้องการผู้ช่วยเหลือเนี่ยอันแรกคือเราต้องการแรงงาน
อ่า
อืม
มาช่วยปั๊มหัวใจ
ครับ
อันสองคือเราต้องการเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจซึ่งซึ่งผู้ช่วยเนี่ยเขาจะต้องไปพามา
อ่า
หรือจะต้องไปติดต่อเอารถพยาบาล
อืม
ซึ่งจะมีเครื่องนี้มา ต่อไปเราก็ทำการกดหน้าอกครับก็
ยังไงครับคุณหมอครับ
ตอนแรกก็เอาผู้ป่วยเนี่ยนอนอยู่ที่พื้นราบ ตำแหน่งมีสองวิธีในการหานะครับ
ครับ
อันแรกก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยคลำตาม
นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ขอบซี่โครง
ครับ
แล้วไล่ขึ้นมา พอไล่ขึ้นมาถึงกลางตัวเนี่ยเราจะเจอกระดูกแข็งๆอยู่อันหนึ่งเขาเรียกว่ากระดูกลิ้นปี่
อ่า
พอเราได้ตำแหน่งนี้เสร็จเราก็จะวางนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ส่วนตำแหน่งที่จะวางมือกดหน้าอกอ่ะจะต้องอยู่ถัดออกมาทางด้านศีรษะก็คือจะวางมืออย่างนี้ต่อ
ครับ ครับ
วิธีที่สองเราลากเส้นสมมุติระหว่างหัวนมสองข้างนะครับ
ครับ
ลากมาแล้วก็ลาก
ปึ๊บ
หลักเส้นกลาง
เส้นกลางลำตัวครับแล้วก็จุดตัดของมันก็จะเป็นตำแหน่งที่
ครับ
ตรงนี้
วางมือเอามือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยเราจะใช้
ครับ
สันมือส้นมือเนี่ยฮะวางลงบน
ครับนี่ตรงสันตรงนี้นะครับ
ใช่ครับวางบนหน้าอก
ครับ
อีกมือหนึ่งวางซ้อนลงบนมือแรกนะครับ โดยนิ้วอยู่ระหว่างกึ่งกลางอย่างนี้
อ่า ประสานมือเลย
ครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียม ทำการกดหน้าอกครับ ไหล่กับแขนเนี่ยอยู่ในแนวตรง การกดหน้าอกอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยโดยทั่วไปเราจะต้องกดให้หน้าอกเนี่ยลึกลงไปประมาณสองนิ้วหรือห้าเซนติเมตรพอกดไป
ยุบไปสองนิ้ว
แล้วว่าเราก็ปล่อยผนังหน้าอกเนี่ยจะเลื่อนขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยอัตราการกดเนี่ยจะต้องอย่างน้อยหนึ่งร้อยครั้งต่อนาที
เด้งขึ้น นะ
โดยทั่วไปเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้คำว่าหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ด
ร้อยครั้ง
เจ็ด
นับไปถึงสามสิบก็จะจบหนึ่งรอบ
ครับ พอสามสิบแล้วยังไงต่อครับอาจารย์
ก็มีทางเลือกสองทาง
ครับ
ทางเลือกแรกก็คือ ไปเป่าปาก
อืม
ทางเลือกที่สองคือไม่ต้องเป่าปาก
ครับ
วิธีที่จะต้องเป่าปากจะเจอในบางกรณีครับเช่นคนไข้ที่จมน้ำ
อืม
อันนี้ต้องเป่าปากด้วยหรือมีภาวะทางเดินหายใจล้มเหลวหรือ
ชม
ครับ
มีภาวะได้รับยาเกินขนาดอย่างนี้ควรจะเป่าปากด้วย
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับผม
เอาละครับไหนๆ
เดี๋ยวลองลองกดดูไหม
นักเรียนคนนี้มาแล้วนะครับ
ครับผมรู้จุดละคือตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลาง
อ่าคุณรู้จุดแล้วเมื่อกี้ คุณจำแม่นมาก
วางมือตรงปลายปั๊บแขน
โอเค
แขนตรง
แขนตรง
ตรง แล้วก็กดลงไป
ใช่ครับ
พร้อมนะครับ
ครับหมดสติอยู่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องโอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามกดปึ๊บแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะไม่ต้อง ใช่ครับ
แต่คือเวลาเราหนึ่งและสองนี่คือต้องปั๊มไปเรื่อยๆเลยป่ะครับ
ใช่ครับ หนึ่งและสองและสามและสี่
หนึ่งและสองและสามและ
อ่า
ใช่ครับ
สี่และเป็นไงครับ
เร็วดีเดี๋ยวผมว่าทำได้ดีนะครับ
ถูกต้องไหมครับ เอาละครับถ้าเกิดถึงขั้นเรื่องของการหายใจดีกว่านะครับเรื่องของการเป่าปากเนี่ยครับ
ครับ ก็อันแรกครับเราต้องเปิดทางเดินหายใจก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าในผู้ป่วยที่หมดสติเนี่ยลิ้นจะตกอุดทางเดินหายใจ
อืม
นะครับเราก็จะต้องเปิดทางเดินหายใจด้วยการดันคางขึ้นแล้วก็กด
อืม
หน้าผากลง
อ่าเหมือนกับเปิดขึ้นไปนะครับ
แล้วเราก็สังเกตดูในปากดูด้วยว่ามันมีอะไรเข้าไปอุดหรือเปล่า
ครับ
ในการเป่าปากเนี่ยเราก็หายใจเข้าเต็มที่ เราก็เตรียมไปประกบปากเขา
อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เป่าเงี้ยครับ
แล้วก็ใช่ฮะโดยมือมือนี้อาจจะต้องมาบีบมือ
บีบจมูก
บีบจมูกไว้ไม่งั้นเป่าลมก็ออกมาทางจมูกสิครับ
นี้ต้องมาบีบจมูกไว้ ใช่ครับ
อ๋อครับผม
อ่าใช่ไหม
การเป่าเนี่ยอย่างน้อยเราต้องสังเกตให้ทรวงอกเนี่ย
ครับ
มันกระเพื่อมขึ้น
อ่ะครับผมจะลองดูนะครับ ขึ้นไหมอ่ะ
ไม่
ผมผมไม่เห็นครับ
<laughs>
การปั๊มหัวใจเนี่ยเราจะปั๊มสามสิบครั้งแล้วก็เป่าปากอีกสองครั้งสลับกันเป็นรอบๆอย่างนี้ไป
ครับ สองครั้ง โหนี่ต้องจำเลยนะครับปั๊มสามสิบเป่า
สามสิบครั้ง เป่าอีก
เป่า
สอง
สอง
สองแล้ว
แล้วกลับไปปั๊ม
ปั๊มหัวใจใช่ครับ
ปั๊มสามสิบ
ใช่
ประมาณสักสี่รอบก็จะประมาณสองนาที
สองนาที
สองนาที
สองนาทีก็จะมีคนใหม่
แล้วก็เปลี่ยนคนครับ
มาสลับใช่
เพราะว่าถ้านานกว่านี้ประสิทธิภาพก็จะ
ใช่ครับ
ผมผมว่าผมสองนาทีแล้วนะครับพี่โอครับ
แย่ลงแล้ว นะครับ
<laughs> ต้องเปลี่ยนคนแล้ว
อ่ะเราลองจริงๆดูไหมว่ามันเป็นยังไงดีไหม
ฮะ อ่ะนะฮะเริ่มนะครับ
เอาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มต้นยังไงต้อง
ปั๊บ
เรียกชื่อเขาก่อนสิใช่ไหมหาคนช่วยด้วย
แอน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 ไม่ตื่นแอนไม่ตื่นปุ๊บ
แอนแอนอ้าว ครับหาคนช่วยหาคนช่วย
หาคนช่วยครับโทรครับ
มีคนหมดสติมีคนหมดสติ
มีคนหมดสติครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับอ่า
โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
อ่าครับ
นี่นะครับอ่าก็ต้องลากเส้นนะครับแต่เราต้องกะเอานะฮะจุดตรงกลางแล้วก็แบบกดเข้าไปเลยนะครับผม
อ่า อ้าวเอาเลยครับ
หนึ่งสองสาม สิบเก้ายี่สิบถึงสามสิบ
เฮ้ยรัดเหรอรัดเหรอโอเคงั้นถึงตาผมใช่ไหม
อ่า ลั่นเลย อ่าครับ แล้วก็ทำอย่างนี้
ใช่ครับ
สอง
ไปถึงสามสิบ
อ่า
ไปถึงสามสิบนะครับโอเค
ใช่ฮะ
เรียบร้อยนะครับนี่แหละ
เรียบร้อย
ครับ
ครับ
แต่ผมว่าผมมองเห็นเครื่องอะไรเนี่ยครับอันนี้คือมันมันมันคือยังไงครับหมอ
อ่า เดี๋ยวนี้นะครับจะสังเกตว่าตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าตามสนามบินหรือสถานที่ที่คนเยอะๆเนี่ย
อ่า
จะมีเครื่องแบบนี้ตั้งอยู่อันนี้จริงๆแล้วเครื่องนี้มันคืออะไรครับอาจารย์
มันเป็นเครื่องกระตุกไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ
ครับ
นะครับมันออกแบบมาให้สำหรับบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยใช้ได้
อืม
อืม
ก่อนอื่นเราก็แกะก่อนเครื่องมันก็จะเป็นเล็กๆประมาณนี้ใช่ครับ
เล็กๆแค่นี้เองนะครับครับ
ตอนแรกเราต้องเปิดกดสวิตช์ก่อนออน
หนึ่งปึ๊บ
พอเปิดเครื่องเสร็จ มันก็จะบอกให้เราเอาแผ่นในนี้เอามาแปะหน้าอกผู้ป่วย
อ๋อครับ
นะครับ แผ่นนี้จะมีอยู่สองอันนะครับไว้แปะที่สองตำแหน่งของผู้ป่วยอันแรกก็แปะตรงตรงอกด้านขวาตรงนี้
ครับ ครับคือต่อจากกระดูกหน้าอกตรงกลางนะครับ
นะครับ ใช่ครับ อีกอันหนึ่งก็คือแปะตรงชายโครงด้านซ้าย
เอาละครับ
อ๋อ นี่นี่นี่ตามรูปเลย
พอแปะเสร็จเราก็เอาสายเนี่ยมาต่อกับเครื่อง
ครับ อ๋อ
แล้วเขาก็จะให้กดปุ่มที่สองสีน้ำเงิน
ครับ
ปุ่มที่สองเนี่ยเครื่องมันจะอ่าน กราฟไฟฟ้าหัวใจ
ครับ
ว่ากราฟไฟฟ้าหัวใจเป็นยังไงถ้าเครื่องมันอ่านว่าจำเป็นต้องช็อคไฟฟ้าหัวใจ
ครับ
เลขสามเนี่ยมันจะมีไฟสีส้มขึ้นตอนนั้นเนี่ยเราต้องบอกให้ทุกคนเนี่ยออกไปห่างจากผู้ป่วย
หลบไปให้หมดก่อน
เพราะว่าจะมีไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
ใช่ฮะเราจะโดนไปด้วย
อื
อืม ครับ
ม
พอช็อคเสร็จเราก็ทำการนวดหัวใจต่อเลย
ปั๊มหัวใจต่อ
ปั๊มต่อ
ใช่ครับ
อ่านวดต่อนะครับ ไปห้างสรรพสินค้านะครับ หรือว่าสนามบินนะครับ เห็นเครื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามีคนจำเป็นต้องใช้ก็เอามาใช้ซะเลย
วิธีใช้ง่ายก็ง่ายด้วยหนึ่งสองสามเท่านั้นเอง
ง่ายมาก ใช่ตรงๆ พอเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ก็รอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมารับไปนะครับขนย้ายผู้ป่วยไปอย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับ
ฮะ ครับผม
ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้ช่วยเหลือชีวิตใครสักคนหนึ่ง
อ่าเราไม่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราในข้างหน้านะครับผม
อืม ถูกต้องอันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ ที่คิดว่าประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างสูงที่รู้
เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะครับ
นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์อารามวงศ์มากๆเลยนะครับสำหรับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอรามครับ
ในช่วงหน้าเรามาติดตามกันนะครับ มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านรออยู่ในช่วงออนไลน์คลินิกครับ ครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Doctor Smith แล้วนะครับแน่นอนยังอยู่กับต้นอยู่นะครับ
ครับผม ครับพี่อ๊อฟ
ในช่วงนี้นะครับต้นออนไลน์คลินิกพี่โอ๊คตั้งใจเปิดรับเอาคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter นะครับที่แอท
อืม
ดอกเตอร์สมิธ ที วี นะครับหรือว่าทาง Facebook ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดอกเตอร์สมิธ ที วี เคยได้ยินข่าวเรื่องคนโดนต่อต่อยจนเสียชีวิต ทำไมต่อถึงมีพิษร้ายแรงทำให้เสียชีวิตได้ถ้าเจอคนโดนต่อรุมต่อยเราควรช่วยเหลือและปฐมพยาบาลยังไงบ้างการที่ถูกต่อต่อยนะครับหรือว่าผึ้งต่อยหรือว่าแมลงหลายๆชนิดต่อยเนี่ยนะครับมันก็จะกระตุ้นนะครับให้ร่างกายเราเกิดภูมิแพ้ที่ไวเกินไปนะครับ
อืม
จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาการแพ้ที่รุนแรงมากๆเช่นมีทางเดินหายใจที่บวมขึ้นหายใจไม่ออกนะครับเป็นลมพิษเทือกทั้งตัวนะครับหรือว่าสุดท้ายนะครับความดันจะตกนะครับแล้วก็หายใจไม่ได้ก็ถึงขั้นหายใจล้มเหลวหัวใจล้มเหลวได้ในที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่โอ๊คฝากนะครับหลักการง่ายๆแล้วกันว่าเมื่อถูกพวกแมลงต่อยแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่ต้องไปโรงพยาบาลดีไหมเพราะไม่ใช่ทุกคนเนาะที่โดนแมลงต่อยแล้วต้องรีบไปโรงพยาบาลใช่วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะครับถ้ามีอาการบวมมากแดงมากนะครับแบบต่อยนิดเดียวโอ้โหปูดขึ้นมาใหญ่เลยอันนี้สัญญาณไม่ดีแล้ว
อื ม ครับ เราจะแพ้ครับ เป็นลูกมะกรูดลูกมะนาวอะไรอย่างงี้คือสัญญาณไม่ดีแล้วนะ
ใช่ รีบไปโรงพยาบาลดีกว่า อันดับที่สองนะครับเป็นนานยังบวมยังปวดนะครับ สามถึงห้าวันยังไม่ยุบใช่
ไม่หายสักที อืม
อันดับที่สามนะครับคืออาการไข้นั่นเองนะครับถ้าต่อยเนี่ยปกติมันไม่น่าจะเกิดไข้นะถ้ามีไข้อาจจะมีภาวะติดเชื้อหรือว่าอะไรอื่นร่วมด้วยแล้วนะครับ
อืม
สุดท้ายนะครับก็คือภาวะแพ้นั่นเองมีผื่นขึ้นหายใจติดขัดนะครับหรือว่ารู้สึกวูบหมดสตินะครับอันนี้ไม่ต้องเก็บไว้แล้วนะครับรีบไปโรงพยาบาลเลยคงจะดีที่สุด
รีบพามาหาคุณหมอเลยดีกว่าโอเค
ถูกต้องครับนี่แหละครับอ่ะ
กันไว้ก่อน
หมดคำถามของเราแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับ
ครับผมวันนี้ได้ความรู้มากครับคุณหมอโอ๊คครับผมว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะเป็นเหมือนผมคือแบบดูแล้วเฮ้ยมันก็เกิดแบบว่าสะท้อนย้อนกับตัวเองบางทีก็แบบเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่บางทีเราก็อยากไม่ควรมองข้ามนะครับ
อืม อืม ครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับสักวันใดวันหนึ่งนะครับเราจะเจอเหตุการณ์เหล่านี้ต่อหน้า
ถูกต้องพี่
ถ้าเราสามารถจัดการได้นะครับโหเพื่อว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
นะครับการช่วยเหลือชีวิตคนนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าเราเผยแพร่ความรู้ไม่แน่เหมือนกันสักวันหนึ่งอาจจะมีใครบางคนมาช่วยชีวิตเราก็ได้
โอ้โหนั่นเลยพี่เยี่ยมมากๆขอบคุณพี่โอ๊คมากครับผม
ถูกไหมครับ ขอบคุณต้อนมากๆเลยวันนี้นะครับ มีผลงานอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ครับก็เป็นซิงเกิลนาทีที่ไม่มีฉันนะฮะอันนี้เป็นซิงเกิลแรกนะครับเดี๋ยวลองฟังซิงเกิลที่สองละกันจะตามมาอีกเร็วๆนี้นะครับผม
อย่าลืมนะครับติดตามสาระความรู้ดีๆนะครับเรื่องสุขภาพได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เวลาเกือบๆห้าโมงเย็นทางช่องห้านะครับอย่าลืมครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Doctor Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่